ติดยัง ติดแล้วนะ เฮ้ <coughs> โอ้ย วิธีตัดปัญหาเลยนะ อย่างบางคนเนี่ย ถ้าเป็นนายกอยู่ กลัวรัฐประหารนะ ง่ายๆ เลย รู้ไหมทำไง ไม่มีอะไรบ้านอื่น ก็คือยกเลิกนะ ยุบ ผบ.ทบ. ออกเลย ใครเป็น ผบ.ทบ. วะ เอ้ย กูลืมชื่อแม่งละ เนี่ย ยุบออกนะ ยุบ ผบ.ทบ. ออกนะ ไม่มี นายกก็บริหารคนเดียว เวลาพอมีข้าศึกอะไรมา นายกสั่งเองหมดเลย อันนี้นะ ถ้าเป็นผมนะ ถ้ากลัวโดนรัฐประหารนะ ยุบ ผบ.ทบ. ทิ้งไปเลยนะ เออ กล้วยๆ ทำได้อยู่แล้ว ยุบแม่งออกไปเลย ถูกป่ะ ไม่ต้องมีแม่งมาแล้ว แต่ถ้ามีอะไรขึ้นมาก็ ให้พระมหากษัตริย์สั่งปลดเองนะครับ นี่ต้องแบบนี้นะครับ